เก็บข้อมูลนั้นมันเป็นเหมือนกับกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นตัวตนของเรานำมาวิเคราะห์และก็หาทางที่จะปรับปรุงตัวเองรวมถึงระดับชุมชนได้ด้วยครับ
ให้ชุมชนรู้จักคิดรู้จักทำรู้จักกันพึ่งพาตนเอง
ปัญหาของชุมชนชุมชนหูแล้วก็เฮ็ดขึ้นมาชุมชนจะหัก
พชทำให้เข้มแข็งเยอะอบรมกลุ่มแม่บ้านและสอนอาชีพ
สร้างผู้นำให้ผู้นำมีความเข้มแข็งหรือว่าเป็นภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชน
เราภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกานะครับ เราไปเริ่มกันด้วยมาตรการคุมเข้มหลังมีการประกาศกฎอัยการศึกโดยที่จังหวัดฉะเชิงเทราทหารได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับออกตรวจเข้มสถานบันเทิงหลังจากพบว่ายังมีบางแห่งปิดหลังเวลา 22 นาฬิกาครับ กำลังทหารจากกองพันทหารช่างที่ 2 รักษาพระองค์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ส่วนที่กำลังตำรวจออกตรวจสถานบันเทิงในพื้นที่ภายหลังพบว่ายังคงมีสถานบันเทิงหลายแห่งเพิกเฉยต่อการประกาศกฎอัยการศึกที่มีคำสั่งห้ามออกนอกเคหสถานหลังเวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาของวันใหม่ โดยเจ้าหน้าที่ขอให้ผู้ประกอบการยุติการกระทำดังกล่าวและขอให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านโดยสงบ ซึ่งสถานบันเทิงส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมีเพียงบางส่วนที่มีปัญหาบ้างแต่เมื่อทำความเข้าใจแล้วก็ยินยอมปฏิบัติตาม ขณะที่การตั้งจุดตรวจจุดสกัดของฝ่ายความมั่นคงตามถนนต่างๆพบว่ายังมีผู้สัญจรไปมาเล็กน้อยส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีกิจธุระเร่งด่วนตามประกาศที่มีการยกเว้นไว้โดยเจ้าหน้าที่ได้ให้ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อทำการตรวจสอบได้ครับ ทางด้านของแม่ทัพภาคที่ 1 ประชุมชี้แจงแนวทางปฏิบัติกับหน่วยคุมกำลังทุกระดับเน้นย้ำการใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักกับกลุ่มต่อต้านครับ พลโทธีรชัยนาควานิชแม่ทัพภาคที่ 1ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นประธานการประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติและข้อเน้นย้ำนโยบายสำคัญตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.อย่างเป็นทางการครั้งแรก มีผู้บังคับหน่วยคุมกำลังทุกระดับจากทุกเหล่าทัพเข้าร่วมหารืออย่างพร้อมเพรียง โดยได้กำชับการจัดส่วนงานการกำหนดอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบตามที่คสช.กำหนดให้มีการจัดกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกกลรส.เพื่อดูแลและสร้างความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในประเทศ โดยแม่ทัพภาคที่ 1 เป็นผู้บัญชาการเน้นย้ำการติดตามบุคคลเป้าหมายที่ไม่เข้ารายงานตัวและมีพฤติกรรมปลุกระดมรวมถึงตรวจค้นแหล่งซุกซ่อนอาวุธสงครามและวัตถุระเบิดและควบคุมไม่ให้มีการปลุกปั่นผ่านสื่อต่างๆนอกจากนี้ยังเน้นการบังคับใช้กฎหมายควบคุมสถานการณ์และการชุมนุมต่อต้านเจ้าหน้าที่ให้ใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักเน้นควบคุมแกนนำเจรจาทำความเข้าใจและให้ใช้กำลังตำรวจเป็นหลักก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงนะครับ นอกจากนี้ให้บูรณาการทำงานหน่วยกำลังทุกส่วนทั่วประเทศ และสร้างความเข้าใจประชาชนเพื่อขจัดความขัดแย้งครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกานะครับ ติดตามข่าวได้ครั้งภาคเที่ยง 12 นาฬิกา สวัสดีครับ